พันชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่ที่ทำการตั้งแต่เวลา
ส่วนของท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ถวายเป็นพระราชกุศลแด่
ครับซึ่งช่วงเช้าเราได้ซักซ้อมความตั้งใจ
และผู้มีเกียรตินะคะร้องเพลง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
กองทุนอาหารกลางวัน พระราชินีคือแสง สู่ภูมิภาค ทรงพระเจริญ ด้วยสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคง
ศาสตราจารย์ประภาส อวยชัย เป็นปีที่ 15 เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วม
บุรี ขอกราบเรียนวัตถุประสาน เลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้
ผู้บัญชาการเรือนจำท่านแขกผู้มีเกียรติ เพราะมาหากันบ่อยนะครับพ่อฤาษีพระอาทิตย์เป็นต้นกำเนิด
แน นิรันดร์ อศิลวาท
ในส่วนของท่านผู้ว่า
ใช้แรกมาด้วย
ค่ะ
ทำไมมาอยู่เยอะจังอะไรประมาณนั้น
ค่ะก็พบปะกล่อมให้ทุกท่านได้